กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับโดมอีกแล้วนะครับผมในช่อง uPrinterShop นะครับผมและวันนี้มาอยู่ในช่วงสาระน่ารู้นะครับผม สาระน่ารู้ วันนี้เราอยู่กับพี่ตูนอยู่กับเครื่อง Epson SureColor P10070 นะครับผม เครื่องมีปัญหาอะไรครับพี่ตูนวันนี้
คือ มันปริ้นงานแล้วมันเป็นริ้วๆอันนี้ใช่
มันเป็นริ้วอ่ะฮะเราสันนิษฐานว่าเกิดจากอะไร
คือเครื่องต้องบอกก่อนเครื่องตัวนี้มันเปลี่ยนอะไหล่มาแล้วเปลี่ยนหัวพิมพ์
อ่า อ่าฮะ
เปลี่ยนปั๊มแล้วแต่สิ่งที่ยังไม่เปลี่ยนคือ
อ่า
selector หรือที่เขาเรียกกัน dust selector นั่นแหละ
เหมือนถ้าใครเคยดูช่วงอย่าหาว่าช่างสอน
ตัวปั่นหมึก
จะ
damper
เห็นเราไปเปลี่ยนพวกเขาเรียกเหมือนเปลี่ยนชุดใหญ่
ใช่
ของในส่วนของหัวพิมพ์เนี่ยหลายตัวเลยนะครับผมถ้าใครที่ติดตามเนี่ยจะรู้ดีว่าพวก damper selector ปั๊ม wiper อะไรพวกเนี้ยเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมอันนี้เป็นการสันนิษฐานเบื้องต้นใช่ไหมครับว่าเราต้องเปลี่ยนในจุดนี้
เราต้องเปลี่ยนก่อน
แล้วก็วันนี้เป็นวันแรกที่เราเข้ามาเช็คนะครับผมเดี๋ยวเรารอดูว่าเมื่อเราเบิกของมาเพื่อเปลี่ยนแล้วปัญหาตรงนี้จะหมดไปหรือไม่นะครับผม นี่สั่งปริ้นอะไรครับพี่ตูน
อันนี้ test chart เอากลับไปดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง
เขาเรียกว่าอะไรนะ
test chart
อ่าฮะ test chart
ใช่
ลักษณะชาร์ตจะเป็นแบบนี้
อันนี้คือไว้จริงๆแล้วว่ามันใช้กับเครื่องพิมพ์
อ่า
ออฟเซ็ตอะไรพวกนี้
อ่าฮะเอาไว้ดูค่าของสีละอ่ะใช่ไหมมันจะเป็นการวัดสีต่างๆลักษณะหน้าตาจะเป็นแบบนี้อันนี้เราพิมพ์ใน
ใช่ใช่เอาไว้ดู
media อะไรพี่ตูนเป็นกระดาษใช่ไหม
canvas satin เนี่ย
เอาเป็น canvas เหรอตัวเนี้ย
ใช่เพราะงานลูกค้ามันมีปัญหา
อ่าฮะไหนลองชี้ให้ดูหน่อยมันเป็นยังไง
นี่เห็นไหมมันจะแบบไม่ชัดเนี่ยเหลื่อมๆมันดูอย่างที่บอกมันดูตัวเล็กไม่ได้ต้องดูตัวใหญ่
อ่าฮะ อ่าฮะ
ใช่
อันนี้เราลองพิมพ์ไซส์เล็กออกมามันไซส์ขนาดเท่าไหร่อ่ะพี่ประมาณ A4 ใช่ไหม
8x11
8x11 ก็ใกล้เคียงกับ A4 ใกล้เคียงไหม
ใช่ไม่ใกล้เคียงไซส์จดหมายกระดาษจดหมาย
อ๋อไซส์เล็กเดี๋ยวเรามาดูไซส์ใหญ่นะฮะแต่ก็เหมือนที่บอกไปก็คืออันนี้เป็นการสันนิษฐานเบื้องต้น
ใช่
การเช็คการตรวจสอบนะครับผมเดี๋ยวครั้งหน้าเราก็จะมาเปลี่ยนวัสดุอุปกรณ์กันภายในนะครับผมเขาเรียกว่าเปลี่ยนอะไหล่กันแล้วกันหน้าจอการมันจะโชว์กราฟแบบนี้โชว์กราฟสีโชว์กราฟต่างๆนะครับเวลาการพิมพ์การเคาน์ดาวน์นะครับ นี่คือ chart นะครับผมที่เราพิมพ์มาบน media ที่เรียกว่า Canvas นะครับผม นี่ครับเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะสั่งตัดนะครับ เรียบร้อยครับ
มันจะฟุ้งขอบๆเห็นว่าตัวพุ่มมันจะฟุ้ง
มันเกิดจากอะไรหัวพิมพ์เหรอ
ใช่ใช่ก็คือเครื่องพิมพ์ปกติแล้วอะพี่มันจะมีสองลักษณะคือ uni direct กับ bi direct uni ก็คือทางเดียวพิมพ์ปุ๊บสังเกตถ้าพี่เลือก uni มันจะพิมพ์ feed มัน feed ตอนไปก็พิมพ์แล้วก็หัวพิมพ์วิ่งกลับมันจะ feed จากฝั่งขวามือเสมอแต่กลับกันถ้าเป็น bi มันจะ feed พร้อมกันเลยไปกลับปุ๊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 บ
แล้วอันนี้กี่ทาง
อันนี้ทางเดียว
อ๋อ
ใช่
เออแต่อยู่เห็นมันปรับมาเป็นทางเดียว
มันอยู่ที่การตั้งค่าตรงนี้ด้วยพี่ speed มันจะเป็น bi อันนี้คือ driver นะ ปกติ driver มันจะเป็น bi ถ้าโหมด speed โหมดอะไรพวกนี้ แต่ถ้าทันใดที่เป็นคุณภาพอ่ะแต่จริงๆแล้วหน้า driver มันจะมีเขียนให้ติ๊กอยู่ ผมจำไม่ได้ว่าเข้าช่องไหน มันจะมี bi direct ติ๊กในกล่อง bi direct มันก็จะทำให้ อันนี้เดี๋ยวผมลองดูอะไรเหมือนผมต้องเปลี่ยนเป็นกระดาษ แต่อันนี้print queue
อ่าฮะ
สำหรับเครื่องที่สามารถใส่ฮาร์ดดิสก์ได้ save งานมันจะเห็นงานล่าสุดที่เราพิมพ์
อืม อ่าฮะ
ปึ๊บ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 แต่ฮาร์ดดิสก์เราซื้อมาใส่เองไม่ได้ ซื้อจากร้านตัวไหนก็ร้านข้างนอกไม่ได้
ต้องซื้อจาก Epson
ต้องเป็นใช่ต้องเป็นฮาร์ดดิสก์ของ Epson เท่านั้น
อ๋อแต่คือมือหนึ่งเนี่ยเขาจะไม่แถมมา
ใช่เครื่องอ่ะเขาจะไม่แถมมานี่คือ option เสริมเป็น option
อ่าฮะ อ๋อ
ฮาร์ดดิสก์ใช่มัน
สำหรับใครที่อยากรู้ว่าเฮ้ยเครื่องนี้ใช้ปริ้นอะไรบ้างใช่ไหม
ใช่ ใช่ มันจะเช็คงานล่าสุดได้แล้วก็
แบบ ไว้เช็คงาน
reprint ได้เลือกงานขึ้นมา reprint คือมันจะ
อ๋อ
save ในฮาร์ดดิสก์
อ๋อก็คือไม่ต้องสั่งพิมพ์ใหม่ผ่านคอมพิวเตอร์
ใช่ใช่มัน
ก็คือสามารถสั่งพิมพ์ผ่านหน้านี้ได้เลย
ใช่ print queue
สวยงามมาก โอเคครับสรุปแล้วเครื่องเป็นยังไงครับพี่ตูน
คือเครื่องตัวเนี้ยลูกค้าใช้งานพิมพ์ canvas เป็นหลัก ไม่ได้เป็นกระดาษ
อ่า อ่า
โดยปกติเครื่องกระดาษทั่วไปค่า standard ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ว่าตัว canvas เองแต่ละชนิดความหนาบางไม่เท่ากัน เราก็เลยมาทำการปรับตั้งค่ายกหัวพิมพ์
อ่าฮะนั่นคือการยกหัวพิมพ์
ช่วยเครื่องให้มันพิมพ์งานดีขึ้น
ให้ เหมือนว่าถ้ากระดาษ canvas ของเราเนี่ย media เนี่ย
อ่า
มันหนา
โอเค
แล้วเราเซตค่าโรงงานว่าเป็น canvas มันก็ยกในระดับหนึ่งแต่มันอาจจะยกไม่สุดทำให้มีการเฉี่ยวชนได้
ใช่ ใช่ อ่า
อ่าฮะเราเลยมีการเซตค่าเพื่อยกช่วย
ยก ช่วยมัน
เพิ่มอีกระดับหนึ่ง
ใช่ ถูกต้อง
ทำให้อาการการที่หัวพิมพ์เนี่ยไปเฉี่ยวกับกระดาษ
อ่า ใช่
ทำให้ไม่มีอาการนี้เกิดขึ้น
ช่วยลด อย่าเรียกว่าไม่มี
ช่วยลด
ช่วยลดการเกิดอาการ
ช่วยลดครับผม นั่นแสดงว่าเราก็ไม่ได้เป็นที่เครื่องละไม่ได้ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเนาะใช่ใช่ใช่แล้วเป็นการที่เราต้อง
ใช่ เป็นที่มีเดีย
setting ค่าในเครื่องใหม่นะ
อ่า
โอเคครับประมาณนี้เนาะ เอาละครับผมวันนี้ก็เป็นเรื่องราวโดยประมาณนะครับผมสรุปให้ฟังเลยนะครับผมก็คืองานที่เรามาถ่ายวันนี้ก็คือเราไม่ต้องแก้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับผมเนื่องจากเราได้ทำการยกหัวพิมพ์แล้วก็ทำกระบวนการการทำงานของช่างนะครับเหมือนที่โดมได้ถ่ายให้ดูไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ setting การยกหัวพิมพ์การทำค่าต่างๆนะครับผมให้เข้ากับกระดาษหรือเข้ากับ media ของเรานะครับผมเรียบร้อยนะครับผมและถ้าใครมีปัญหาทักมาที่ contact ตรงนี้ได้นะครับผมส่วนใครที่อยากติดตามเราในช่องทางอื่นๆนะครับผมก็สามารถตามมาได้วันนี้โดมและ uPrinterShop และพี่ตูนด้วยขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ